ครับผมอันดับแรกในการแก้ปัญหาของ scapula นะครับ อันแรกเลยเนี่ยเราจะมีท่าชื่อว่า Bend Over row นะครับ หรือว่าคนจะเรียกมันว่าเป็น Bend Over Y T W L ก็ได้นะครับ ท่าแรกเริ่มจากเราพับตัวแบบนี้ก่อนนะครับ ตั้งศอกขึ้นแบบนี้นะครับ จะได้บริเวณ middle trap นะครับ เวลาเราหนีบเข้ามา หมุนแขนออกเล็กน้อยแบบนี้ครับ ได้บริเวณ infraspinatus นะครับ ผ่อนคอนิดนึงนะฮะ กดบ่าไว้ยกแขนขึ้นเป็นตัว Y นะครับ ได้ lower trap นะครับ หนีบลงมาปุ๊บได้แถว rhomboid กับ lower trap เพิ่มอีกนะครับท่านี้สามารถทำเป็นเซตนะครับ ให้ได้เป็นท่า movement ใหญ่ๆแบบนี้ได้เลยนะครับนะฮะจะช่วยแก้ปัญหาความไม่มั่นคงของสะบักได้ค่อนข้างดีครับท่าต่อไปครับผมจะเป็นท่าที่ชื่อว่า Sharapova นะครับ อาจจะหาตัว TheraBand เข้ามาแบบนี้นะครับ เรากำมือแบบนี้ดึงออกเล็กน้อยนะครับแล้วพยายามหมุนนะสังเกตที่ข้างซ้ายเป็นหลักนะครับ ถ้าผมดึงแบบนี้แล้วหมุนนะฮะจะเห็นบริเวณสะบักมีการขยับใช่ไหมครับ เราสามารถขยับจากหัวไหล่ก็ได้หรือว่าสะบักก็ได้นะฮะ ถ้าเราขยับจากบริเวณหัวไหล่จะได้กล้ามเนื้อเดลตอยด์นะครับ แต่ถ้าเราขยับจากบริเวณสะบักนะครับ จะได้กล้ามเนื้อ infraspinatus ครับผม ท่านี้ชื่อว่า Sharapova ฮะ ท่าต่อไปครับผม จะเป็นการใช้ Reverse Sharapova นะครับ ใช้ยาเหมือนกันแต่ว่าผูกไว้ทางด้านนอกแบบนี้นะครับ เรากำมือแบบนี้นะฮะ ตั้งไว้บริเวณกำแพงเหมือนกัน แต่ครั้นี้จะเป็นการหมุนเข้านะครับกล้ามเนื้อที่ได้เนี่ยคือบริเวณ subscapularis กับ pectoralis นะครับ